รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆรวมถึงศิลปวัฒนธรรมประเพณีและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online จะนำเสนอต่อคุณผู้ชมส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ด หลังจากกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลพบว่าที่บริษัทอาเซริกฮิตาชิโฮมแอปพายแอนด์ประเทศไทยจำกัดตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีมีพนักงานคนหนึ่งขณะกำลังทำงานอยู่ได้ส่งเสียงกรีดร้องดังลั่นแผนกทำให้เพื่อนที่กำลังทำงานอยู่ตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะผู้ที่กรีดร้องนั้นมีอาการดีใจซึ่งเป็นสาวประเภทสองพร้อมกับโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งได้แก่เลข เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ด ว่าตัวเองนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งรับ หก ล้านบาทรวยในพริบตาจากนั้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาผู้โชคดีเดินทางไปที่สภ.กบินทร์บุรีพร้อมกับนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานทราบชื่อคือนายประสิทธิ์จำอำรำอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นพนักงานบริษัทอาเซริกฮิตาชิโฮมแอปพายแอนด์ประเทศไทยจำกัดตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีท่ามกลางผู้สื่อข่าวรวมทั้งประชาชนร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีโดยนายประสิทธิ์กล่าวว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ได้มีพนักงานโรงงานเดียวกันได้โพสต์ขายมีเลขหกเจ็ดที่ยังคงเหลือทีแรกก็ไม่ชอบเลขนี้ก็เลยเอาเป็นเลขท้ายแปดหกเจ็ดขณะที่ทำงานพอรู้ว่าหวยออกก็นำมาตรวจดูเห็นเลขท้ายแปดหกเจ็ดก็ไม่คิดว่าจะถูกแล้วจึงยัดใส่เอี้ยมซึ่งตอนแรกกะว่าจะทิ้งและลองหยิบขึ้นมาดูอีกครั้งจึงรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ซื้อทั้งหมดสิบใบมีทั้งถูกเลขท้ายสามตัวและเลขท้ายสองตัวอีกด้วยส่วนเงินรางวัลที่ได้จะนำไปสร้างบ้านให้กับแม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์และปลดหนี้ต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามสภาพอากาศพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงนี้พบว่าเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัว กลางวันอากาศร้อนจัด บางวันมีฝนตกลงมา ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่ออาชีพการเลี้ยงกุ้งก้ามกราม สัตว์เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างมาก โดยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกำลังเร่งการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ทางนี้เพื่อให้ได้ขนาดตัวโตที่จะจำหน่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอาชีพเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในช่วงอากาศวิปริตนี้ จะส่งผลกระทบทำให้สภาพน้ำในบ่อน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น และหากมีฝนตกลงมาจะเกิดภาวะอากาศร้อนผสมกับอากาศเย็น ก็จะเป็นสาเหตุให้กุ้งก้ามกรามในบ่อปรับสภาพไม่ทัน และเป็นเหตุทำให้กุ้งน็อกน้ำตายในบ่อทันที เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงเดือนมีนาคม สร้างความเสียหายให้กับอาชีพเกษตรกรเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในภาพรวมมูลค่ามหาศาล ทำให้เกษตรกรประสบปัญหาการเลี้ยงกุ้งขาดทุนซ้ำซาก และเสียโอกาสในการจำหน่ายกุ้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง เนื่องจากกุ้งจะขายดีมากในช่วงของเทศกาลดังกล่าว แต่วุฒิชัยกล่าวว่าหากพบว่ากุ้งในบ่อมีความหนาแน่น ควรจับกุ้งก้ามกรามที่ได้ขนาดขึ้นมาจำหน่ายในช่วงเวลาเช้า เพื่อลดปริมาณกุ้งก้ามกรามภายในบ่อ นอกจากนี้ต้องเพิ่มความสนใจ สังเกตอาการต่างๆของกุ้งก้ามกรามที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด หากมีอาการผิดปกติจะได้แก้ไขทันท่วงที นอกจากนี้ควรติดตามข่าวสารการประกาศจากส่วนราชการ เช่นพยากรณ์อากาศ การปิดเปิดน้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเป็นประจำ เพื่อวางแผนการใช้น้ำและการผลิตให้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการลดความสูญเสียและป้องกันการน็อกน้ำตายของกุ้งดังกล่าว กรณีที่ผักตบชวามีจำนวนมากในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริหนองใหญ่จังหวัดชุมพร ได้รับการสนับสนุนเรือกำจัดผักตบชวาจากกรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับชลประทานชุมพรกำจัดผักตบชวาในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร ทางด้านนายจีรวัฒน์สุวรรณลิขิตโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนายสัญญานาคสัง นายช่างโยธาอาวุโส เป็นตัวแทนจากนายนพดลมีวิเศษผู้อำนวยการโครงการชลประทานชุมพร และผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบสี่ ร่วมกันลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบสิ่งของของที่ระลึกให้แก่เจ้าหน้าที่จากกองบูรณะและบำรุงรักษากรมโยธาธิการและผังเมืองที่ได้ร่วมกันทุ่มเทแรงกายแรงใจปฏิบัติงานกำจัดผักตบชวาในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริหนองใหญ่จังหวัดชุมพรตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเป็นเวลาร่วม สามสิบ วันแล้วและยังคงเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่ในการกำจัดผักตบชวาในพื้นที่ต่อไปจนกว่าจะกำจัดปัญหาผักตบชวาในพื้นที่ให้คลี่คลายซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งจึงจะกำจัดผักตบชวาให้แล้วเสร็จโดยมีนายธีรพงษ์นาคน้อยและนายกฤษณชัยพันธ์สุแด้เจ้าหน้าที่จากกองบูรณะและบำรุงรักษาจากโยธาธิการและผังเมืองร่วมปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่บูรณาการด้านการข่าวระหว่างหน่วยงานป้องกันชายแดนป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าและตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพบว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดมีความพยายามที่จะลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามมายังประเทศไทยในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเพื่อลำเลียงไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศต่อไปพันเอกสุดเขตศรีนินทินผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามได้สั่งการให้กองร้อยทหารม้าที่หนึ่งกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามร่วมกับกองบังคับการควบคุมป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่สามตำรวจและฝ่ายปกครองในพื้นที่เข้าทำการตรวจสอบร้านประกอบการรับส่งพัสดุสินค้าสถานประกอบกิจการของบริษัทเอกชนในพื้นที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายด้วยเครื่องเอ็กซเรย์แบบมือถือจนเมื่อกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกล่องวัสดุต้องสงสัยจำนวน สิบเอ็ด กล่องกล่องละประมาณ สิบสอง กิโลกรัมภายในกล่องพบยาเสพติดให้โทษประเภทยาบ้าจำนวน สิบเอ็ด กล่องรวมจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสน เม็ดจากนั้นหน่วยจึงได้นำของกลางส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขยายผลการจับกุมผู้ลักลอบค้ายาเสพติดมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารและสภ.เมืองมุกดาหารได้ร่วมกันทำการจับกุมตัวนายธีระโชติยืนยงพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ของกลางสองคัน หนึ่ง รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีน้ำเงินเทาหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชกชหกแปดเก้าศูนย์ มุกดาหาร สอง รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ จี พี เอ็กซ์ Stallion Center Max สีดำขาวโดยพันตำรวจเอกอรรถพรสุริยเลิศรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารฝากเตือนพี่น้องประชาชนอย่าเสียบกุญแจรถไว้ในรถเด็ดขาดหาที่จอดรถที่มีความปลอดภัยมีรั้วรอบขอบชิดมีคนเฝ้าและมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการขโมยล็อกล้อและจดจำตำหนิรูปพรรณของรถรูปถ่ายของรถตำหนิรูปพรรณคนร้ายหากพบเห็นให้รีบโทรแจ้งมุม เก้าหนึ่ง และสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าสอง สปจรตำรวจได้มีการพัฒนาระบบการแจ้งรถหายทางช่องทางออนไลน์เปิดช่องทางการรับแจ้งรถหายให้กับประชาชนผ่านทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แจ้งรถหาย ดอท คอม เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการแจ้งเบาะแสการสกัดจับอย่างมีประสิทธิภาพก่อนที่จะร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนในการแจ้งสกัดจับรถที่ถูกโจรกรรมหายหรือการให้ติดตามรถหรือข้อมูลทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้จุดสกัดจากทั่วประเทศดำเนินการสกัดจับซึ่งขณะนี้มีเจ้าที่ตำรวจสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการปฏิบัติหน้าที่รับแจ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พันตำรวจตรีเดชภูมิสถานสารวัตรสอบสวนสภ.กบินทร์บุรีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยว่าได้มีรถบรรทุกเศษเหล็กพลิกคว่ำบริเวณสี่แยกไฟแดง สามทหาร หลังจากได้รับแจ้งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยลงไปที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุในเบื้องต้นที่บริเวณสี่แยกสามทหารบนถนนสายสามศูนย์สี่ฝั่งมุ่งหน้าคลองรังพื้นที่หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพบรถบรรทุกพ่วงสิบล้อบรรทุกเศษเหล็กยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่ง แปดสี่เจ็ดศูนย์ ปราจีนบุรีชนเข้ากับเกาะกลางถนนพลิกตะแคงข้างบริเวณช่วงหน้ารถอยู่บนฟุตบาทและเกาะกลางถนนช่วงบริเวณท้ายรถที่บรรทุกเศษเหล็กมาเต็มท้ายรถอยู่บนถนนบริเวณพื้นผิวถนนมีเศษเหล็กกระจัดกระจายทำให้กีดขวางการจราจรจากการตรวจสอบรอบๆพบว่ามีรถจักรยานถูกทับที่บริเวณด้านประตูฝั่งคนนั่งโชคดีในที่เกิดเหตุนั้นเจ้าของรถจักรยานไม่ได้รับอันตรายมีแต่เพียงคนขับรถบรรทุกสิบล้อที่มีแผลถลอกที่ข้อศอกด้านขวาเพียงเล็กน้อยในที่เกิดเหตุคนขับรถบรรทุกสิบล้อยังอยู่ในอาการตกใจยกมือไหว้ขอโทษทางเจ้าของรถจักรยานและยินดีจะใช้ค่าเสียหายโดยการซื้อรถจักรยานให้ใหม่นายสมัยพักมีอายุหกสิบปีเจ้าของรถจักรยานขายลอตเตอรี่กล่าวว่าตนเองจอดรถติดไฟแดงอยู่กำลังจะไปขายลอตเตอรี่ฝั่งทางกบินทร์บุรีขณะที่ตนเองจอดรถนั้นเห็นว่ารถสิบล้อบรรทุกเหล็กคันนี้มันโคลงเคลงกำลังจะล้มมาเมื่อเห็นเช่นนั้นตนเองจึงได้กระโดดออกจากรถจักรยานแล้ววิ่งหนีออกมาถ้าตนเองหนีไม่ทันคงโดนรถทับร่างเป็นแน่ส่วนตนเองนั้นไม่ได้แขวนหรือห้อยพระอะไรส่วนที่ตนรอดพ้นจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่ได้คิดอะไรน่าจะเป็นดวงของตนเองซึ่งตนเองนับถือศาสนาพุทธนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อแม่ก็เคยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ อำเภอสากเหล็กถือเป็นแหล่งเพาะปลูกมะม่วงแหล่งใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือเพราะมีพื้นที่เพาะปลูกมะม่วงกว่า สองหมื่น ไร่แต่ละปีมีผลผลิตออกสู่ตลาดนับแสนตันมีเม็ดเงินกว่า
เข็มกัด
หนึ่งพัน ล้านบาทและช่วงนี้ผลผลิตมะม่วงพันธุ์ดอกไม้สีทองซึ่งเป็นของดีของอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรกำลังทยอยออกสู่ตลาดแต่เกษตรกรกลับต้องประสบปัญหาราคาตกต่ำไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิต
ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ ห้าสิบไร่ แล้วก็เพชรบรรลาด แล้วก็ไอ้โชคอนันต์ฝาลั่น เนี่ยตลาดจะไปซื้อโลเท่าไหร่
ดังนั้นนางละไมเข็มกลัดพร้อมด้วยกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง
อยากจะได้เพลงจักหน่อยค่าทุ่งค่ายาก็เพลงอะ
ในพื้นที่ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรได้ร่วมกันออกมาร้องทุกข์ถึงสสภูดิตอินสุวรรณ
นี่ก็โลละสิบกว่าบาทไม่ถึงสิบบาทอย่างเงี้ยชาวสวนก็แย่ตายเลยอย่างเงี้ยค่ายาค่า
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขตสอง
ปุ๋ยก็ปี ไม่ใช่น้อย
ผลผลิต
ขณะนี้เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง
ที่เป็น ของดีของจังหวัดพิจิตร อีกอำเภอหนึ่งนะครับซึ่งปลูกกันทั้งหมด
ซึ่งแต่เดิมเป็นผลผลิตที่เก็บและส่งจำหน่ายในตลาดต่างประเทศทั้งในแถบเอเชียยุโรปตะวันออกกลาง
สองหมื่นกว่าไร่เกือบทั้งอำเภอนะครับที่ ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
แต่พอช่วงสามปีมานี้เกิดสถานการณ์การระบาดโควิด
ก็ลงมาพื้นที่เพื่อ
สิบเก้า
มาดู
ทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองไม่สามารถส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศได้
ตรวจสอบ ต้นทุนการผลิตแล้วก็ราคา ในการขายให้กับ
อีกทั้งมะม่วงมันโชคอนันต์ฟ้าลั่นเพชรปั้นลาด
คนค้าหรือ นำส่ง
ซึ่งผลผลิตที่เริ่มออกสู่ตลาดแล้วเช่นกันราคาจำหน่ายผลผลิตหน้าสวนทั้งมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง
ออกนอก นะครับได้รับการ ร้องเรียนจาก พี่น้องชาวสวนมะม่วง ว่าให้ช่วย
หากจำหน่ายในประเทศปัจจุบันเฉลี่ยราคา
ในเรื่องการพยุงราคา
ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนมะม่วงพันธุ์ต่างๆราคาจำหน่าย
พืชผลทางการเกษตรเกี่ยวกับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี้นะครับ
ผลผลิตเหลือเพียงราคากิโลกรัมละไม่ถึงสิบบาทสวนทางกับราคาปุ๋ยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
ผมก็จะนำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่สภา จะนำเสนอให้กับทาง รัฐบาลหรือ
ที่มีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นทำให้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนมะม่วงทุกข์หนักกับปัญหาผลผลิตทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำจึงอยากวิงวอนให้ทางภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือโดยเร่งด่วน
ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับให้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เกี่ยวกับราคาผลผลิต ก็ จะต้องเรียกร้องให้ทางรัฐบาล ช่วย ในการให้ลดราคา
นางสาวธัญรัตน์ ไตรพันธ์รัชตะ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูล ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสตูล สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูล ตำรวจภูธรจังหวัดสตูล ลงพื้นที่ตรวจสอบราคา การสต็อกปุ๋ยเคมี และยาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือโรคพืช จำนวนสองแห่งประกอบด้วย สหกรณ์การเกษตรอำเภอควนโดนจำกัด และสหกรณ์การเกษตรอำเภอควนกาหลงจำกัด พบว่าปุ๋ยมีเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ราคาเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบปรับสูงขึ้น และไม่พบการสต็อกปุ๋ยเคมีนายอดุลหลีเสนผู้จัดการสหกรณ์เกษตรอำเภอควนโดนจำกัดกล่าวว่าขณะนี้ราคาปุ๋ยปรับตัวสูงขึ้นสร้างภาระเพิ่มขึ้นให้แก่สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทำให้ยอดขายลดลงถึงร้อยละห้าสิบโดยแนวโน้มราคาสินค้าเกษตรในเรื่องของปุ๋ยเคมียาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือโรคพืชภาคอุตสาหกรรมจะมีราคาสูงขึ้น สองถึงสาม เท่าโดยเฉพาะแม่ปุ๋ยทุกสูตรไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ มีแนวโน้มขาดตลาดอีกด้วยทำให้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรโดยตรงจึงขอฝากไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวเรื่องปุ๋ยแพงอย่างจริงจังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรต่อไป นายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการติวออนไลน์โรงเรียนมัธยมในสังกัดสพมสระบุรีได้รับเกียรติจากดรมงคลสิริพัฒนกุลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสระบุรีมีนายวีรศักดิ์พลมณีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีคณะทำงานโครงการติวออนไลน์โรงเรียนมัธยมในสังกัดสระบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีและห้างหุ้นส่วนจำกัดสระบุรีวณิชชากรได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อพัฒนาผลการทดสอบระดับชาติสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกพัฒนาครูผู้สอนต้นแบบและร่วมกันส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการของสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดำเนินการคณะทำงานได้วัดและประเมินผลหลังเรียนพบว่ามีนักเรียนทำคะแนนสอบสูงสุดถึง สี่ คน โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้เกียรติมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่นักเรียนที่มีคะแนนสอบสูงสุดและมอบเกียรติบัตรแก่ครูที่รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบจำนวน ยี่สิบห้า คน พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนครูและปฏิบัติงานตามลำดับต่อไป ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากชาวบ้านว่ามีพระรูปหนึ่งเดินเท้าเปล่าหอบข้าวของร้องไห้ตามทางถนนพูดจาวกไปวนมามาขออาศัยที่ร้านค้าขายของชำหมู่ที่สองตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีลักษณะหิ้วของสัมภาระโดยมีบาตรย่ามและกาแฟพร้อมสิ่งของที่สำคัญเดินอุ้มท้าวเวสสุวรรณติดตัวไปมาตลอดโดยเดินไปพูดไปแล้วก็มีการพักอาศัยตามวัดบ้างหน้าบ้านของคนบ้างมีพฤติกรรมชอบมาขออาศัยตามวัดไปเรื่อยๆล่าสุดได้มีชาวบ้านรายหนึ่งได้เปิดเผยว่าช่วงคืนที่ผ่านมาพระรูปดังกล่าวได้ไปนอนพักที่วัดพรหมประทานพรอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี และบอกว่าช่วงที่นอนพักที่วัดเงินของพระรูปดังกล่าวนั้นหายซึ่งสร้างพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอันเป็นที่น่ากลัวต่อทางวัดและชาวบ้านโดยมาขอพักแค่หนึ่งคืนหลังจากนั้นพระดังกล่าวก็อ้างว่าเงินนั้นหายจนทำให้วัดได้เชิญพระรูปดังกล่าวออกจากวัดไปกระทั่งมาเจออยู่แถวบริเวณถนนสายลานสัก
เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมมาทำใบสุทธิอะ ไม่ใช่ผมต้องมาไทยอะ ไทยเนี่ยผมต้องทำใบสุทธิกับเขา ใครอยุธยา มันไม่ใช่ผมเดินมาจากอุทัย
ไปเขาพระยาพายเรืออำเภอลานสัก
แล้วผมมาทำใบขับขี่
แล้วก็ขอพักบ้านของคนบ้างร้านค้าบ้าง
ใบใบจะไปทำใบ
ซึ่งทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวพระดังกล่าวเป็นพระจริงหรือไม่พร้อมกับตรวจดูพฤติกรรมของร่างกายพระดังกล่าวว่ามีการแอบดื่มสุรามาด้วยหรือไม่จากการสอบถามพระดังกล่าว
อนุญาตกับหลวงพ่อ แต่นี่หลวงพ่อแกไม่ค่อยสบาย หลวงพ่ออยู่วัดลาดชีอ่ะ เขามีหลวงพ่อผู้พิการอ่ะเขาเป็นตัว
พระนั่งร้องไห้แล้วอ้างว่าน้อยใจที่ตนเองนั้นถูกทางวัดที่กทมแห่งหนึ่งไล่ออกมาจากวัดโดยทำตามกฎของวัดทุกอย่างสุดท้ายถูกกลั่นแกล้งไล่ออกมาจนทำให้ตนเองต้องเร่ร่อนไปตามท้องที่และข้ามต่างจังหวัดดังกล่าว ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ